น้องไม่ได้ฟัดกับแมวมานะคะ แต่กำลังจะติดวิ้นซ์รถบรรทุกค่ะ <laughs> Hi-Winch รุ่น E หมื่นห้าพัน ปอนด์ up เป็น สิบห้า ตันค่ะ
นะคะ The fifteen tons a big truck winch hop the Hi-Winch E fifteen thousand pound.